ครับอยู่กับ showroom onair ครับ อีกคันหนึงน่าสนใจในมอเตอร์เอ็กโปครั้งนี้คือ baojun YEP ครับ เป็นรถในสไตล์เหมือนออฟโรดนะนะครับ เป็นรถที่ออกสไตล์น่ารักน่ารักนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพวงมาลัยซ้ายยังไม่มีขายในบ้านเรานะ เป็นพวงมาลัยซ้ายและเป็นรถที่ขายดิบขายดีในจีนนะครับ แล้วก็มีแววว่าจะประกอบเป็นพวงมาลัยขวาครับแล้วก็ ต้องบอกว่า ถ้าหากจะเป็นพวงมาลัยขวาเนี่ยเท่าที่ผมตามข่าวเนี่ย ทางวูหลิงเนี่ยเขาจะ ทำแล้วก็ โดยไปขายในอินเดียนะฮะที่เป็นพวงมาลัยขวา ในบ้านเราเนี่ยเป็นพวงมาลัยซ้ายก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับ ที่จะ ขายอยู่ในพวงมาลัยซ้ายแบบนี้นะฮะอันนี้ก็คือเอามาให้ดูให้น้ำลายไหลเล่นนะครับแหมก็ต้องลุ้นครับว่าวูหลิงจะเข้ามาทำตลาดเอง หรือว่าแบรนด์นี้เนี่ยอยู่ในมือของแซกมอเตอร์หรือว่า เอ็ม จีนะครับ
กาก็มาแล้ว
ก็ต้องดูกันว่า
เออกาก็มาเลย